สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายเอว่าสิมาตัดเอาบักฟักจ้า กำลังเบิ่งว่าสิเอาหน่วยนี้หรือสิไปเอาหน่วยนั้น แต่ว่าหน่วยทางพุ้นมันสิหน่วยใหญ่กว่าจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายเอสิไปเอาหน่วยฝั่งทางนั้นจ้า ตัดบักฟักมาแล้วก็สิเอามาล้างทำความสะอาดจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วยายเอก็สิเอามาหั่นจ้า ส่ำนี้ก็พอแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้เป็นกุ้งจ้า ยายเอหั่นครึ่งจ้าพี่น้อง ให้มันเป็นชิ้นน้อยลงจ้า แล้วเดี๋ยวยายเอสิเอาไปหมักใส่กับขมิ้นจ้า มื้อนี้ยายเอสิเฮ็ดอาหารอินเดียจ้าพี่น้อง ลาวจิงหลิจ้า ก็คือเป็นการแกงบักฟักใส่กันกับกุ้งจ้า ยายเอใส่ไฟอ่อนก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่ายายเอสิผัดเม็ดยี่หร่าก่อน ยายเอผัดเม็ดยี่หร่าให้มันหอมๆ จ้า ยายเอก็ใส่ใบกะวานกับพริกแห้งจ้า ลงมาผัดให้หอมๆ กลิ่นหอมได้ที่แล้วจ้าพี่น้อง ยายเอสิเอามันฝรั่งลงมาผัด ยายเอก็สิใส่ฟักจ้า แล้วยายเอก็สิผัดไปเรื่อยๆ จ้า ให้ฟักเฮาเกือบสุกพุ้นละจ้า บักฟักเริ่มสุกแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวยายเอขอปรุงจ้า ยายเอใส่ผงขมิ้นลงไปจ้า ยายเอใส่เกลือจ้า แล้วก็ใส่พริกป่นนำจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีน้ำบักนาวก็ใส่น้ำบักนาวเด้อจ้า แต่ว่าช่วงนี้ยายเออยู่บ้านนี่ ซอสบักเขือเทศหลายจ้าพี่น้อง ยายเอก็เลยสิเอาซอสบักเขือเทศมาใส่แทนน้ำบักนาวจ้า แล้วยายเอก็สิคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน จ้ะ เสร็จแล้วยายเอก็สิเติมน้ำจ้ะ จ้า เดี๋ยวยายเอ๋ก็สิปิดฝาถิ่มไว้จ้า เดี๋ยวรอให้อันบักฟักเฮาสุกแล้วก็หม้อเฮาเดือดก่อนจ้าพี่น้อง หม้อเดือดแล้วจ้า บักฟักสุกแล้วจ้าพี่น้อง แต่ยายเอ๋สิขอซิมมันก่อน รสชาติโอเคแล้วจ้า ขั้นตอนสุดท้ายพี่น้อง ยายเอ๋สิเอาอันกุ้งเนาะจ้า ที่ยายเอ๋หมักใส่กันกับผงขมิ้น แล้วก็เอามาผัดใส่น้ำมันจ้า แต่ว่าผัดบ่ได้ให้มันสุกคักเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าสุกคักเนื้อมันจะแข็ง พอให้มันเปลี่ยนสีซื่อๆ จ้านี่ แล้วยายเอ๋ก็สิเอามาโรยใส่ อันนี้คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า กุ้งนี่เป็นอิหยังที่สุกง่ายอยู่แล้วพี่น้อง เฮาก็เลยต้องมาใส่ขั้นตอนสุดท้ายจ้า เสร็จแล้วจ้า ลาวจิงหลิ เสร็จแล้วจ้า กับข้าวเช้ายายเอ๋จ้า ลาวจิงหลิจ้าพี่น้อง ยายเอ๋ก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟพ่อใหญ่แล้วจ้า อันนี้ก็สิเป็นแกงหน่อไม้จ้าพี่น้อง ยายเอ๋แกงตั้งแต่มื้อวานนี่จ้า ก็สิเอามากินนำกันกับอันแกงอินเดียของพ่อใหญ่จ้า มื้อนี้จะกินกับข้าวสวยจ้าพี่น้อง กินกับข้าวเจ้า เพราะว่าข้าวเหนียวยายเอ๋เบิด บ่ทันได้ไปร้านเอเชียอยู่จ้า มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันจ้า จ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า